โอ้แสดงเก็บหมดดูอ่ะ
จะได้ทำไงเอาถึงจะคุมเกมได้เอา
ขึ้นเรียงเด็ด
เกมแดงแล้วทำไงต่อ
สองล่างเด็ด
เราสองโดนไหม
ไม่โดน
เอาให้โดนไปแล้วกัน
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เห็นชื่อแดงๆไม่รออะไรหรอยิง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไปกด กอง แก้ไม่แก้
ภารกิจล้มเหลว
อย่าล้นครับอย่าล้น ชื่อแดงยิงเลยโดนไม่โดนไม่เป็นไร
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
โดนแล้วปล่อย ไม่ต้องยืนไว้งั้นแหละเดินถอยหลังหน่อยเดินถอยหลังหน่อย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ลงไปลงไป กล่องวางครับกล่องวางเข้าเลย ไปบนเปล่า เลี้ยงไว้เลยเลี้ยงไว้เลย โดนเปล่าโดนเปล่า
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่างนี้อ่ะ
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว
สวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
หน้าสองครับ
แม่ตั้ม
ครับ
เฮ้ย4-0เว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงแม่งได้มันก็ทำไมมึงไม่ได้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
วิ่ง เกิดกลางขึ้นบนไปดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
รอคนไปเอา
ครับลากไม่ลากกลางครับ กลาง
ทำไงเอา
หน้ารถน่ะเห็นปืนเขียวไหม
โอ้ย
ลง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 
ไม่ต้องลงก็ได้
ระเบิดมีไหม
เออระเบิดก็มี
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้หมดแต่ระเบิด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ความรู้สึกช้านะพอบอกระเบิดแทนที่จะปาเลย
เช็คระเบิดเป็นกันนี้ เอาไว้เอาไว้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ดูล่าง
ดูล่างไปเลยดูล่างไปเลย
วิ่งมาแล้วบอกนะกดแล้ววิ่งไปซ้ำ
เดี๋ยวมึงมานี้ ระวังกลางรถนะดูกลางรถให้หน่อยนะ
เออรอยิงดิ บอกว่าอย่าเอาเออนั่นแหละขู่มันโดนป่ะ
บนมาไหม ตรง ไว้
เ
เกิดไหนเกิดเราเหรอ
ดี๋ยวพี่ไปดักให้
ไม่เกิดก็ตรง
ไล่ไป
ถังนู่น ถัง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
หน้ารถฝั่งซ้ายอ่ะ ถังซ้ายเลยอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จบอยู่